เอาละ เราจะย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้น การต่อสู้ครั้งสำคัญกับเหล่าอาวุธชีวะหรือพวกซอมบี้ในเมืองผีแห่งนี้ มันเริ่มขึ้นในปีกันยายน 1998 วันแรกและวันเดียวของผมในฐานะเจ้าหน้าที่ตำรวจ หมอบลง
ลงไป
ไม่เลวนี่
ฉันไม่เคยคิดว่าสิ่งที่พี่ชายของฉันสอนจะมาใช้ที่นี่
Stars คุณเป็นหน่วยกองรบพิเศษงั้นเหรอ
นั่นของพี่ชายน่ะ และเป็นเหตุผลที่มาที่นี่ เพื่อที่ตามหาเขา ฉันแคร์และฟิลนะ
เอานี่ ผมลีออนเคนเนดีนะ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ล่ะเนี่ย
ผมเพิ่งมาที่นี่เหมือนกัน เลยไม่รู้เบาะแสอะไรเลย
ถ้าอย่างนั้น ฉันคงต้องพึ่งพาคุณไปสักระยะก่อนนะ
ให้ตายเหอะ ไม่มีสัญญาณติดต่อใครไม่ได้เลย ถ้างั้นเดี๋ยวพวกเรา ไปสถานีตำรวจกัน น่าจะมีเบาะแสอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
ได้ อยู่แถวนี้จะระเบิดขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ไปกันเถอะ
พี่ชายชื่อว่าอะไรเหรอ
ชื่อคริสแรดฟิลด์น่ะ อะไรนะ
พวกมันมาจากไหนเนี่ย
ทางนั้นก็มีด้วย
และ ทางนี้เร็วเข้า บ้าเอ้ย ประตูล็อก ย้อนกลับไป อย่าบอกนะ ในเมืองนี้มีแต่พวกซอมบี้เต็มไปหมดเลย ทางนี้
คุณแน่ใจนะ
วิ่งเหอะหน้า
มันมีทุกที่เลยเหรอ
อย่าห่างจากผมนะ
พวกมันมาแล้ว
มันมีมากเกินไป ตายซะตายซะ
อะไรนะ
ไอ้บ้าเอ้ย สิ่งมาจากด้านใน ไปพ้นจากเขาหน่อย
มันกำลังกินเขา
เฮ้ย คุณโอเคนะ ไม่ทันสินะ
ไม่อยากจะเชื่อเลย
นี่มันล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย มันเข้ามาแล้ว
ได้มีรายงานเกี่ยวกับภัยพิบัติในเมืองแรคคูนซิตี้ และจะมีรายงานอีกครั้งในเวลา 8 นาฬิกา
รีบๆหาอะไรป้องกันตัวเองเท่าที่จะหาได้นะ
อะไรนะ
เร็ว เราต้องการปืน
รีบออกจากที่นี่เถอะ
งั้นไปทางประตูหลัง
นี่มันเกิดนรกอะไรในเมืองนี้เนี่ย พวกมันเป็นตัวอะไร
เฮ้ย อย่าถามฉันสิ เพิ่งจะเป็นเด็กใหม่ในเมืองนี้นะ
อะไรนะ คุณได้กลิ่นนั้นไหมพระเจ้ากลิ่นอะไรเนี่ย เราต้องระวังตัวให้มากๆเลย
ไปเถอะ ดูเหมือนพวกมันจะชอบคุณนะเนี่ย
หยุดพูดเลย ออกไปให้พ้นจากตัวฉันนะ อะไรที่ทำให้พวกมันฟื้นจากความตายเนี่ย
น่าจะไม่เป็นอะไรแล้ว ไปต่อเถอะ
ทำไมมันถึงโจมตีมนุษย์ด้วยกัน ผู้ชายในร้านปืนก็ด้วย พวกมันต้องการอะไร
เราอย่าคิดเรื่องนั้นเลย
งั้นตอนนี้ไม่ได้มีแค่เราที่รอดชีวิตอยู่นะสิ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่เราจะไม่ยอมแพ้ตอนนี้แน่ คนอื่นๆก็คิดเหมือนกัน
ใช่ ถูกของคุณ
มันมาจากไหนเนี่ย มันมาแล้ว เราจะต้องหาที่หลบภัย
ระวังตัวด้วยนะ
ให้ทุกคนในแรคคูนซิตี้และบริเวณใกล้เคียงอพยพไปยังเจ้าที่ตำรวจ นี่เป็นสถานการณ์ฉุกเฉิน อพยพด่วนทีมกู้ภัยกำลังจะมาถึง ย้ำอีกครั้งนี่เป็นสถานการณ์ฉุกเฉิน
คุณได้ยินที่เขาพูดไหม
ใช่ ดีใจนะที่ได้ยินเสียงคน แต่เขาประกาศให้รีบออกไปจากที่นี่นะ งั้นรีบไปที่ถนนสายหลักเลยแล้วกัน ลงไปก่อนเลย
ลีออน
ให้ทุกคนในแรคคูนซิตี้และบริเวณใกล้เคียงอพยพไปยังเจ้าที่ตำรวจ
ไปให้พ้นนะ
อพยพด่วนทีมกู้ภัย ถนนสายนี้ล่ะ ย้ำอีกครั้งนี่เป็นสถานการณ์ฉุกเฉิน ระวังตัวด้วยนะ พวกมันอาจจะโจมตีตอนที่เราเผลอ นี่มันเหมือนหนังสยองขวัญเลยนะเนี่ย
แต่ไม่ต้องมีตัวประกอบเยอะขนาดนี้ก็ได้มั้ง
เอาละ รีบไปจากที่นี่และไปที่สถานีตำรวจกัน
ที่นี่เงียบจัง
นั่นสินะ ที่นี่มันหายนะชัดๆ
บางทีคนในเมืองอาจจะไปหมดแล้วก็ได้
หวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะ อีก2ช่วงตึกก็จะถึงสถานีตำรวจและคูนซิตี้แล้ว รีบไปเถอะ
ลีออนระวัง พวกมันมีอยู่ทุกที่เลยอะ ลีออน
เราใช้เวลาที่นี่มากเกินไป เหมือนพวกมันไม่ให้พวกเราผ่านเลยนะ ถ้าจะไม่ดีแล้ว เรากำจัดพวกมันให้หมดไม่ได้หรอกนะ
ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่นานหรอกรีบไปเถอะ
บ้าเอ้ย ที่กั้นถนนพัง อยู่นั่นไง สถานีตำรวจเมืองแรคคูนซิตี้
แน่ใจนะ
มันต้องใช่อยู่แล้วล่ะ ระวังถังน้ำมันรั่ว วิ่งไปเลย
อะไรนะ
ให้ทุกคนในแรคคูนซิตี้และบริเวณใกล้เคียงอพยพไปยังเจ้าที่ตำรวจนี่เป็นสถานการณ์ฉุกเฉิน ทีมกู้ภัยกำลังจะมาถึง ลุกขึ้นไหวไหม
ลีออนข้างหลังคุณ
วิ่ง ในนี้ก็มีเหรอ
พวกนี้อีกแล้ว
รีบเข้าไปข้างในเถอะ
ข้างหลังคุณ ดีจริงๆ พวกมันมาทุกทิศเลย
พวกมันกำลังมาอีกนะ
ที่หัว ยิงที่หัวมันเลย
ให้ทุกคนในแรคคูนซิตี้
ขอบคุณพระเจ้า
ใกล้เคียง
อย่างน้อยสถานีตำรวจก็ยังมีความปลอดภัยอยู่
ด่วนทีมกู้ภัย
ได้หยุดพักสักทีนะ เพราะดูเหมือนว่าค่ำคืนนี้จะเป็นคืนที่ยาวนานมาก
ย้ำอีกครั้งนี่เป็นสถานการณ์ฉุกเฉิน
ดูนั่น มีใครอยู่ตรงนั้น
เฮ้ย คุณโอเคไหม
พวกแกเป็นใครวะ
อย่าเพิ่งยิง พวกเราเป็นคน
อ๋อ เจ้าหน้าที่หน้าใหม่สินะ ยินดีต้อนรับสู่ปาร์ตี้สยองขวัญเซอร์ไพรส์ไหมล่ะ
ว่าแต่คุณเป็นใครเหรอ
ฉัน มาวินเบอร์นาร์ด ที่กำลังจะเป็นบอสของนายไงล่ะ
คุณต้องไปหาหมอนะ
ไม่เป็นไร ไม่ต้องกังวลเรื่องของฉัน ไปช่วยคนอื่นๆก่อนเถอะ
แต่ว่า
รีบไปตอนนี้เลย
ก็ได้ แต่เดี๋ยวพวกเราจะกลับมานะ สวัสดี มีใครอยู่บ้างไหม
อะไรนะตะกี้
นี่มันอะไรกันเนี่ย
ไม่นะ
เดี๋ยวก่อนนะ มีบางอย่างอยู่ที่นี่
พระเจ้า
แคลร์ คุณเป็นไรไหม มันไปไหนแล้ว
มันตัวอะไรน่ะ
วันนั้น
ตัวอะไร รีบไปเถอะ พวกเรารีบออกไปจากที่นี่ด่วนเลย